เปิดตัวด้วยขบวนกองยาวจากโรงเรียนวัดโคกสางครับแหมน่ารักดีทีเดียว
วันนี้จะมีการจัดเด็กๆน้องๆเยาวชนโรงเรียนวัดโคกซางของเรานะคะแข่งขันนะคะสานกระจูดนะคะแบ่งออกเป็นสองทีมด้วยกันนะคะ
กระจูดงามสามสหายสู้
ทีมแรกมีชื่อว่าทีมกระจูดงามสามสหายครับ
กระจูดบานสู้
ทีมที่สองมีชื่อว่าทีมกระจูดบาน
การแข่งขันพร้อมแล้วนะคะทั้งสองทีมค่ะถ้าหากเสียงระฆังดังขึ้นการแข่งขันของเราก็จะเริ่มต้นขึ้นค่ะ
เริ่มต้นยกแรกขึ้นมาครับทีมกระจูดเขาไส้ไม่ใช่ครับเขาสานกระจูดกันมาท่อนี่ครับแหมสานกันใหญ่เลยครับ วิธีการสานก็แหมดูเหมือนง่ายครับโอ้โหกองเชียร์นี่มันเหลือเกินครับคนสานก็สานเอาสานเอาครับตอนนี้ แม่ ทั้งทีมกระจูดงามสามสหายและทีมกระจูดบานนี่คู่คีสูสีกันเลยทีเดียวครับแยกไม่ออกว่าใครนำใครนะครับตอนนี้ นี่ครับโอ้โห หลักเกณฑ์การตัดสินในการแข่งขันโอท็อปเยาวชนไทยเทิดไทยองค์ราชินีมีดังนี้ครับความสามัคคีหรือความพร้อมเพรียง ยี่สิบห้า คะแนนความคิดสร้างสรรค์หรือจุดขาย ยี่สิบห้า คะแนนการพัฒนาหรือต่อยอด ยี่สิบห้า คะแนนความสวยงาม ยี่สิบห้า คะแนนรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อย คะแนนครับตอนนี้ครับกำลังเร่งสานกันใหญ่ครับ โอ้โหกระบวนกองยาวนี่น่ารักจริงๆเลยครับ เชียร์ตลอดเวลาครับนี่ครับเราจะพันก้อนอิฐเข้าไปนะครับไม่ใช่ เป็นหลักให้สานเฉยๆนะครับตอนนี้เริ่มสานเป็นตะกร้าแล้วครับ เดี๋ยวเราจะนำก้อนอิฐออกนะครับเราไม่สานก้อนอิฐเข้าไป แม่สูสีกันเหลือเกินครับ และนี่คือตะกร้าจากทีมกระจูดบานครับ และตะกร้าน่ารักจากกระจูดงามสามสหาย
ผลการตัดสินอยู่ในมือของพวกเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศได้แก่ทีมทีมกระจูดงามสามสหายค่ะ
ทีมชนะได้แก่ทีมกระจูดงามสามสหายครับ ท่านอาจารย์ใหญ่ก็ได้มอบประกาศนียบัตรจากกรมการพัฒนาชุมชนและเงินรางวัลชนะเลิศให้กับทีมกระจูดงามสามสหายครับ และรางวัลรองชนะเลิศให้กับทีมกระจูดบานครับ
ผมรวมกลุ่มมานานแล้วครับ เวลามาเรียนกระจูดเราไม่ได้ไปติดเกมและติดยาเสพติดเงินที่ผมได้ผมจะพาไปฝากเป็นทุนการศึกษาครับ
โอท็อปก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราต่อยอด ก็อยากจะปลูกฝังเรื่องพวกนี้ให้ไป สู่เด็กๆด้วย เพราะว่าเด็กก็มีความสามารถสูง มีความคิดที่เริ่ม และหนูๆก็เอามาคิดเอามาปรับปรุงนะครับ แล้วก็เป็นฝีมือเป็นผลงานของลูกๆทุกคน หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ซึ่งเป็นนโยบายของรัฐบาลด้วย
วันนี้กราบขอบพระคุณกรมการพัฒนาชุมชนนะคะ ที่ได้สนับสนุนกำลังกายกำลังใจและก็สิ่งดีๆเหล่านี้ รวมถึงพันธกิจดีๆที่กรมการพัฒนาชุมชนได้ดำเนินการให้เด็กเหล่านี้ ได้มีการสืบทอดโอท็อปเอาไว้อยู่คู่ผืนแผ่นดินไทย วันนี้จัตุรัสข่าวของเราเวลาหมดแล้วนะคะ ดิฉันอัญชลีอินทรผลต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
โอท็อปโอท็อปโอท็อป โอท็อปโอท็อปโอท็อป